ทางออกที่คาดไม่ถึงของโรครูมาตอยด์ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย คนที่เป็นโรครูมาตอยด์อะค่ะ ก็คือคนที่มีกระบวนการอักเสบบริเวณตัวข้อตามระยางต่างๆ ปลายมือปลายเท้า แล้วก็รู้สึกแบบเจ็บอะนะคะ แล้วก็เป็นตอนอายุประมาณสัก สามสิบ ห้าสิบ อ่ะ คนที่เขาเป็นเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีความปวดมาก สาเหตุเนี่ยมันก็มาจากการที่เหมือนคล้ายๆว่าเป็น เอ่อ แพ้ภูมิตัวเองแบบนี้ค่ะ มันเป็น autoimmune ชนิดหนึ่งอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือแล้วถามว่าทำไมมันถึงอยู่ดีๆเกิดขึ้นมา เพราะจริงๆแบบ สามสิบ สามสิบถึงห้าสิบ เพิ่งมาปรากฏอาการแบบนี้นะคะ แสดงว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เป็นแบบนี้ อ่า หลายๆครั้งอะค่ะ แต่จะบอกว่าการที่อยู่ดีๆเราเคยเหมือนกับไม่เป็นอะไรแล้วมาเป็นอะไรเนี่ย บางครั้งมันมาจากการที่ร่างกายเราอะค่ะ มันไม่ได้ดีเหมือนเดิม แล้วถามว่าอย่าง อ่า การที่ภูมิแพ้หลายๆภูมิแพ้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้ภูมิตัวเอง หรือว่าจะเป็นแบบแพ้อาหารที่เมื่อก่อนไม่แพ้แล้วอยู่ดีๆมาแพ้เนี่ย บางครั้งอะค่ะ มันมาจากการที่ลำไส้รั่ว ชื่อดูแบบเป็นโรคที่แบบ เฮ้ย เป็น เป็นสิ่งที่น่ากลัวใช่ไหมคะ ลำไส้รั่ว แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นภาวะที่เหมือนกับว่าตัวผนังลำไส้ของเราอะค่ะ มันจะเป็นเซลล์แค่ชั้นเดียว พอมันเป็นเซลล์ชั้นเดียวเสร็จปุ๊บอะค่ะ มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มาทำลายให้มันเหมือนขาดเล็กๆน้อยๆได้ แล้วพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาหารหรืออะไรต่างๆที่เรากินนะคะ มันก็รั่วเข้าไปข้างในได้ หรือว่ามันก็จะทำให้โปรไบโอติกบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็ขาดกระบวนการสมดุล แล้วอย่าลืมว่า ตัวโปรไบโอติกเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบการผลิตสารอะไรบางอย่างที่มันมาดูแลร่างกายเราอยู่ เพราะฉะนั้นพอตรงเนี้ยมันพังนะคะ มันก็จะทำให้เกิด เอฟเฟกต์เกิดผลกระทบกับร่างกายเราหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่กำลังจะบอกก็คือกลับมาดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าภาวะเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวลำไส้รั่วเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการกินของเรา เกิดจากพฤติกรรมการกินของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารแปรรูปเนาะ การกินอาหารแบบจังฟู้ดน้ำตาลเยอะๆ ยีสต์เยอะๆ หรือการแบบไม่ปฏิบัติตัวดีๆอะค่ะ กับเกี่ยวกับการกินนะคะ เราลองแก้ตรงนี้ดู แล้วพอลำไส้เนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นแล้วนะคะ มันเข้าออกไม่ได้ เอ่อ มันเข้าออกได้อย่างดีขึ้น แล้วก็คอยกั้นสิ่งต่างๆที่มันไม่ควรเข้าร่างกายได้แล้วเนี่ย แล้วโปรไบโอติกเองเนี่ยรับประทานเข้าไปให้มันแข็งแรงขึ้น สามารถผลิตสารที่ช่วยร่างกายในการ ต้านทาน แบบสารก่อภูมิแพ้อะไรหลายๆอย่างพวกนี้ได้แล้วอะค่ะ กระบวนการที่มันเป็นเหมือนแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น มันเหมือนเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติสุดๆ ก็คือเราแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของร่างกายเราแค่นั้นเองเลยค่ะ ลองดูนะคะสำหรับคนที่เป็นรูมาตอยด์ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติตัวตามนี้ค่ะ เชื่อมั่นว่าอาการที่มันแพ้ภูมิตัวเองและทำให้ข้อ ตามปลายมือปลายเท้าที่เราเจ็บที่เราปวดมากๆที่มันเป็นปลายเหตุแล้วอะค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่จังหวะที่เราปวดอะค่ะ เราก็รับประทานยาแก้ปวดไปก่อนได้ สามารถใช้พวกสารที่มันเป็นสารที่ทำให้การแพ้ภูมิตัวเองมันลดลงไปก่อนได้ ก็คือแต่เรื่องพวกนี้มันอยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าวันหนึ่งอะค่ะ เรามาปรับพฤติกรรม แล้วเราก็รับประทานยาไปเรื่อยๆ พออาการมันดีขึ้น ไอ้ยาส่วนเนี้ยเราอาจจะไม่ต้องกินมันก็ได้ เราถ้าเรามีเป้าหมายร่วมกันนะคะ ในการที่จะดูแลร่างกายตัวเองโดยที่ไม่ต้องกินยา หรือว่าเราดูแลร่างกายตัวเองโดยที่ไม่ต้องเป็นโรคแบบนี้ค่ะ เราก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วก็ติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องพวกลำไส้รั่ว เรื่องการปฏิบัติตัวหรือโรคอื่นๆที่ตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่วมกันนะคะ กับช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คนะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ